จริงไม่ใช่ตัวแสดง เรื่องนี้ดูดีๆ มีอะไรในโอ่ง
สวัสดีครับกับผมนายมงคลปิตาเปีย เจ้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงใหม่ ประจำหน่วยช้างเผือกชาวบ้านเขาล้อมดูโอ่ง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง ชาวบ้านอยู่ดีๆ จะมาทุบโอ่งใบนี้ จะทุบทำไมครับ
มีตัวอะไรอยู่ในโอ่งไม่รู้
เฮ้ย ตัวอะไรก็เอาออกมาได้ไม่เห็นต้องทุบเลยอ้าวทุบจนได้นะเฮ้ยงูเหรอนั่นเฮ้ยแต่งูก็ไม่น่าทุบนะเอาออกมาได้ เอ๊ะหรือจะเป็นอาเฮียเฮ้ยแต่อาเฮียก็เอาออกมาได้ไม่ถึงขนาดต้องทุบหรอกอ้าวทุบใหญ่เลยทุบใหญ่เลยโถเอ้ยมันเอาออกมาได้ ตัวใหญ่แค่ไหนก็เอาออกได้ไอ้ว้าว้าว้าวัวไว้เฮ้ยใครยัดวัวไว้ในโอ่งหรือมันเข้าไปเองเฮ้ยแต่มันวัวทั้งตัวมันจะเข้าไปอยู่ในโอ่งได้ไงวะขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคนทุบก็ไม่รู้นะครับว่าตัวอะไร เห็นแต่หลังเพราะว่าหัวมันอยู่ข้างในโอ่งโอ้โห ดูอีกทีครับ มันออกมาจากโอ่งยังไง ว้ายตกใจตกใจ โอ้โห ช้างตายทั้งตัวยังไม่เท่าวัวอยู่ในโอ่งโอ้โห มาไงวะ ขอบอกว่านี่ไม่ใช่การเล่นกล แต่นี่คือเรื่องจริง ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
พอทุบจนโอ่งแตกปั๊บไม่น่าเชื่อมันมีวัวทั้งตัวแถมตัวใหญ่ด้วย เขาไปติดอยู่ในโอ่งออกมามันก็เดินต่อก็สร้างความประหลาดใจที่วัวไปอยู่ในโอ่ง
ดีนะที่ออกมาได้ ไม่งั้นได้กลายเป็นวัวอบโอ่งอร่อยไปแล้ว
ขอขอบคุณคุณมงคลปินตาเปียะ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครเชียงใหม่ เรื่องวัวในโอ่ง